พระพุทธเจ้าทรงเน้นการใส่บาตรเช้าเย็น เพราะเป็นการฝึกใจให้รู้จักให้ และเข้าใจคุณค่าของการรับและให้ เมื่อเราตักบาตรเราจะใส่ข้าวสวย น้ำปานะ หรืออาหารง่ายๆ ในบาตรพระ ภาพนี้สะท้อนการปลูกฝังศีลธรรมขั้นพื้นฐาน คือความกตัญญูรู้คุณ ผู้ให้รู้จักไม่ยึดติดสิ่งของ ผู้รับรู้จักความพอเพียง การใส่บาตรถือเป็นกุศลทานขั้นแรกที่เข้าถึงง่าย ทำได้ทุกวัน ให้ผลทางจิตใจคือความอิ่มเอมใจ สุขสงบใจ ลดความเห็นแก่ตัว และสร้างบุญบารมีตามคำสอนอันลึกซึ้ง ประโยชน์ที่คุณอาจจะไม่รู้คือ การใส่บาตรช่วยฝึกสติให้จดจ่อกับปัจจุบันขณะ ทำให้จิตใจนิ่ง พ้นจากความคิดฟุ้งซ่าน อีกทั้งเป็นการสืบต่อขนบวัฒนธรรม และเชื่อมโยงชุมชน การรวมตัวทำบุญเช้าเย็น สร้างความผูกพันในสังคม และส่งต่อพลังบวกสู่กันในแต่ละวัน